สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มากินข้าวบ้านใหญ่เล่ากับบ้านป่าทอง อืมบ่มีหยังเอ่ยเฮามื้อนี้
อันนี้มีต้มขาหมู
ต้มขาหมู ต้มคากิต้มแบบต้มแซ่บบ้านเฮาแม่นบ่
เออต้มแบบต้มแซ่บ
อันนี้นึ่งเห็ด
อันนี้นึ่งเห็ด
อื
นึ่งเห็ดผึ้งขาลาย
ม
เอฟ ซี มาฝากค่ะ
อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
นี่ตำแจ่ว
อันนี้ตำเกี๊ยวอะไร เกี๊ยวจุ
แจ่วจุ
เกี๊ยวเกี๊ยว
แจ่วจุเห็ด
เกี๊ยวจุเห็ด
โอ้ยอันต่ำคือจะห้าอีกแล้ว
<laughs> คือรอเดี๋ยวป๋า
<laughs> ตัดผมใหม่
อากาศดีดีพี่น้องมึงรู้ป่ะ อากาศดีก็ออกมาหากินข้าวบ้านผู้อื่นจ้าจังบ่เปลืองเฮา
แม่ <laughs> เสียแต่ค่ารถมาก
ถ้าน้องทักอยู่น้องทักเพิ่นก็สิมากินข้าวแล้วก็สิพากันไป ซื้อของร้านไทยจ้ะมื้อนี้ น้องทักเฮ็ดงานอยู่เดี๋ยวก็มา สวัสดีค่ะ มาเร็วกินข้าวบัดเท่านี้ สวัสดีอีกรอบสองก่อน หาขึ้นหนีกล้องมาสั่นมา ใช่ละเขา
อายนี่เขาเนี่ยเขา
กินต้มขาหมู
มาพี่น้องกินข้าว
ต้มขาหมูกับอ่า หนึ่งเฮ็ด
กับหนึ่งเห็ด เห็นอยู่พี่น้องนี่เห็ดบ่พี่ล่ะ
กินทาน กินทานน้องทักเพิ่นอยู่ เดี๋ยวน้องทักมากกะสิลุยอีกชุดใหญ่ <laughs> นั่งเฮ็ดงานอยู่
เออสตาร์ทเลย
อีกครึ่งชั่วโมงนั่งกับมาแล้วล่ะ
ตัวนี้กิน
สตาร์เตอร์
ร่องท้องมาซะก่อนเดียว
คือเป็นตาแซ่บท่าน
แซ่บครับ
อืม
เฮ็ดผึ่งฝรั่ง
อืมแซ่บเนาะ เอฟ ซี มันเอามาฝากขอบคุณหลายๆเด้อเฮ็ดผึ่ง
ขอบคุณด้วยจ้า เอฟ ซี อืม
ซื้อไป
เนี่ย
ขาหมูกับขาหมู เอฟ ซี พี่น้อง
เป็นบุญเป็นคุณมันพี่น้องส่งมาให้กินมัน เอฟ ซี เพรัตตี เอฟ ซี เจนนี่ เอฟ ซี ตาท้องเนี่ยนะจ๊ะ มันไม่เห็นงานเจ้าป่ะ
แม่น
อืมมันเห็นงานจำกำ
ถ้าเราเก่ามาก
มันมันเพิ่งจะมาเห็นงานน้ำ กำ
ผักชีฝรั่ง
หนึ่งอาทิตย์
อืมแซ่บแซ่บ
กินตัวหน่อยนี่เราผู้ขา
ขอบคุณหลายๆจ้า
ได้ละ บัวไหลเจอตีนหมูเลยหนาวด้วยบัวไหล
<laughs>
มันขึ้นในเบิ้งบัวไหลกินไอ้ออมหนู
บัวไรที่เล่ามา
เออ
ไอ้บัวไล่
อืม
บัวไหลเด้อมันบัวไหลเด้อ
เราซื้อบัวไล่
อืม อืมสิมันแซ่บแห้ง
แซ่บคักเลย
เอาของบ้านหน่อย
อืม
อืม
ที่มีบอกสองผัวเมีย
ว่าคอยกินพี่
<laughs>
เฮ็ดก็แซ่บแซ่บ
ต้มแซ่บจีนจ้ะจีนหมูคากิ เขาเรียกว่าคากิ อันนี้ทั้งปลาก่อน
อืมมากินทั้ง
<laughs> จะมากินทั้งคอยพี่
แฮมโรดปลา เนาะ
อืม
กูมักเฮ็ดพี่น้อง
เอาไปเผาไฟแล้วก็มาต้ม ชาหมู
เออ
ปลาถึงแหนมมันเนี่ยเอา
ว่าหันละถึง อาม่ากินแล้วนะ ข้าว
ข้าวที่ลงเลย
หามุมนั่งไหมวะ หนึ่งปิ้งโอ้ แย่พอดี
ปีนี้แหละสิไปเก็บโซ่ ถ้าไปนอนเก็บอยู่ผู้เดียวได้แล้วว่ะ
เนี่ย มันช่วงนี้มันเหมือนอะไรมั้ง
มันบ่มีมันเกิด
อืม มันเห็นเห็นมันไปเก็บมันเห็นยังค่ะ
ตอนนี้มันมีเห็ดอย่างนี้
เห็นอยู่ในคลิปยูทูบนะ
คนคลิปเขาเขาเจ้าอะ
บ่ มีเห็ดเผิงเห็นยังอ่ะอ๋อมันคนละประเทศ
ทางอื่นทางอื่นอาจสิออกหรอมั้งแต่ว่าประเทศเฮามันออก โอ้มึงหลายกินข่อยด้วยว่ะ
เงินมาเพชรเรางงเนาะ เป็นทำอะไร
ห่อน
กระเพราหมื่นบอกฟาดมาเฮ็ดให้ฉันกินน้ำเดินมา
<laughs> ผู้ใด
เล็กหน่อยด่างจาน
เอาฝรั่งมา
อืม
นั่งกินเป็นอยู่บ่คะกิน
มันมาอยู่ประเทศมันโรมาเนียก็กินแฮงเองกินดีมา
อ๋อนั่งอยู่ลงมันเนี่ย
อืม
ส่วนมากฝรั่งเขาแถวเนี้ยเขาจะไปกินตีนไก่ตีนหมู เครื่องในมันยังไม่หูจะกินเนาะ
อืม
ที่ได้บีมันเนาะขางัวใช่ไหมโต
ขึ้นมาดิ
อืม
<laughs> บีแก่กี่ก้อนตั้งเปีย
เริ่ม
บ้านเฮาบ่มีหม่องถิ่มเนาะ ถิ่มแต่กระดูกอย่างเดียว
ดูมันเนี่ยมาต้มน้ำซุปด้วย
อืม
อยากกินกระเทียมอีกก็หา หนังมันแค่ไม่ใช่หนังข้องหนังเข้มเนาะ
อืม
อืม
กินอะไรได้เพิ่นเบื่อเพิ่นว่า
โทษเอา ยุ้มมันยุ้มไม่ได้โทษเอารด
ยุ่มอย่างไรมันมืน
ยุ้มมันมืน แก้วนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง
หัวแตกไปหาหมอหารโดดยังไง
คุยคำนี้ มันพริกแห้งมันพริกป่น
พริกก่อน
แซ่บตัวปลา เฮ้ยนี่เนี่ยแซ่บพี่นาทีเอาบ่นี่
บอกว่าเอาเจ้า
หนังมัน
อืม อืม
บ้าน้องเอาดิ
อืม
เนี่ยแซ่บเลยพี่น้องหนัง
อืม เห็นดี
ยำเนื้อพี่ราตีแล้วเฮ็ดแซ่บแซ่บ แล้วเห็ดมาฝากไปยังเน่า เอาไปเก็บไปแล้ว
ซื้อเนื้อสองกิโลที ทำไมคิดว่ามันสิเฮ็ดให้ ผัวกิน เฮ็ดแล้ว
ให้น้องกิน
ไม่ให้น้องมันกินเฉย น้องบ่มาผัวบ่ได้กินนำ
โอ้ย
กลัวให้กินยังเนาะดีตลอดเนาะ
อืม
ไม่ต้องให้กินดีหรอกกลัวเสื่อนนะพี่ราตีเนาะ
กินนี่หนังดีแถว พุ่งไงล่ะ
อืม ผัวอยู่นึกกันทุกมือเนาะ <laughs> น้องโดนๆก็ว่ากัน อืม เดี๋ยวปีหน้าถ้าเพิ่นพาไปเก็บสิไปเก็บนั่นอยู่
บ่ไก่
เขาบ่หูปลาเห็ดไง
เอออยู่พี่โต้น่ะ
โอ้ยบิโตพะนะบ่ไก่แต่อยู่บิโต
แล้วว่านางรถจากหนีไปสี่สิบห้านาที นี่อยู่พี่โต้นี่ อยู่ท้องเขาบ้านแล้วอยู่ท้องเขายัง
อยู่บ้านนั่งน้อยคุณตน
อืม
นึกว่าอยู่ในเมืองบาป
เหมือนเมืองบ้าน นี่หมดแล้วคนมาหุ่นผ้าเข้าไป
บ่มี อืม อาจจะมีแต่เขาบ่ฮู้เนาะ
อืม เฮาบ่ได้ คนผู้ดีบ่ได้ไปหายางปลาเห็ดคือเขาเนาะ คนมีบุญ เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง
จะเลื่อนจะเลื่อนเด้อจ้ะ
เจริญเจริญไปหนา ทั้งผู้กินแล้วก็ผู้เอามาฝาก
ทางคนนี้บ่ฮู้จักปลาเห็ดดอกมันบ่มีแถวเมืองบ้าน อาจจะมีแต่เขาบ่ฮู้ เขาบ่ฮู้ปลา พอเคยไปเก็บแต่แต่เห็ดได้แต่เห็ดสายเบื่อมาก
อย่าไปหากินได้ตายคนหลวมีผู้เบิ่งเอาเด้อ
พอไงแล้วว่าเธออย่ากินนะ เอาไอ้เร่ดิม
ตายคนหลวได้อยู่ผู้เดียว
สองสามปีที่แล้วเราไปเก็บ ไม่เห็ดสายเบื่อมาก
อันนี้เขากินมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
มาพร้อมกันเลยครับ
มาพร้อมกันได้กับข่อย
อืมบ่อืม
อืม
สองพันแปด
เขาภาษาเดียวกันแต่ว่าเขาคนละเดือน
อืม เขาปีเดียวกัน
เขาปีเดียวกัน
นั่งเป็นงานโรงงานกระเป๋า
มาเฮ็ดงานดูโรงงานกระเป๋าไอ้มาบ่ดี
อืม ลูกสาวยูบิโต
อยู่ใส่ผู้นี้ผมบ่ฮู้ อยู่อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะ
โรงงานอยู่แต่โรงงาน
เอาสู้พี่น้องเนี่ยกัดเข้าไปสิมีอันหนึงอยู่ในนี้
พูดนะ แหนมเราเฮ็ดไว้ให้ข่อยกิน ใหญ่กว่าเด้อก็เจอหมดแล้ว
ทั้งในขอเสียบอกพริกใส่ไว้เด้อพริก
เอาเขามาเปิดได้เขาจะว่าไปกินบ้านข่อย
เอาก็บ่ได้เปิดได้เด้อ
อืม
เอาสัตว์นะ บ่ได้จะมาเปิดเด้อล่ะ
ก่อนจะไปกินเงื่อนก่อยบ่เด้อ ไม่กินน้ำเด้อนั่น ของฝากก็คือของฝากตัวนะ
มันซอดดอกซี่เนาะ
งามเนาะ กินได้เหมือนเลยทั้งลำมันแหม
อือ
แค่นี้มัน
โอ้ยก็เฮ็ดล่ะป๋าแต่ว่าอีหยังซั่นน่ะเฮ็ดน่ะ
มันจะลุ่มปลากระบางที <laughs> มันคือมันจะลุ่ม
เฮ็ดนุ่มน่ะหน้าดอกนุ่มๆมันน่ะน่ะป๋า โอ้ยจับก็บ่ได้พี่น้องมันมึน
เอาซอนตักเอาโลดไม่ว่าหนูเอาซอนตักถึง
ให้ก็เฮ็ดละโงกบ้านเฮาโลดแซ่บแซ่บหวานหวาน ผู้เจ้าของเฮ็ดได้ยินบ่พาไปพี่นาละ ถือตีก้น
นั่งไห้เตี้ย
หนึ่งจำแก้วคาโอ้ย
เขาให้จำแก้วเขาบ่ให้คุย
อุ้ยโลดโจ
แซ่บเนาะ
วันเบิดดอกเนาะ
จอยสดกับสดน่ะ
เออ
อืม จำเจ้าว่าเป็นคุยดีปนเงื่อน
บ่
เป็นคนที่จำจำบ่ค่อยติดหาคุยหรอก
กินหมูไก่บ่
บ่ไกลอย่าง
โอ้ยลืมหมูไก่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอุ่นหมูไก่ก่อนพี่น้องลืม
พอดีอุ่นไว้คุณทักน้องทักเพิ่นสิมาแล้วข่อยยิ้มมัน
ไม่มันเนาะสะเนาะ
อืม
เราจะได้กินเด้อ
เออหาข่อยข่อยยิ้มมัน
ไม่เห็นน้องไส้ก่อนพี่น้อง
น้องไส้หลา
น้องไส้ล่ะ
มุ่นขอน น้องไส้หลามุ่นขอนเฮ็ดงานอยู่อย่ามาระบายบ้ง
เว้าก็ยาก ลากะลาโพดลาโพ
มึนครับ
มึนคัก
เดี๋ยวนางได้ยินนางวันนี้ด้านนางเลย
สะใจบ่
กินตีนอย่างเดียวกุมอยู่
นี่ครับบาง บ่มีหาด้วยเนี่ยปิ่นบ้านข่อย ก็ว่าอยู่นี่มีอยู่ บริษัทน่าจะมี
อยู่นี่ก็มี
อืมแต่ว่าแถวเขตข้างๆบ้านข่อยบ่มี
ไม่ไม่สันไม่ได้ตีนตอกจังสิ
อืมแม่น
บ่บ่บ่มีจังสิเบิดละป๋า
พอมีฮอดพี่บ่ะฮอดจะนั่น
เออมีฮอดพี่แหละพญาทองเราบ่อันนั้นดอก เราบ่ได้ไปเลาะเราบ่อันนั้นเท่าใด อยู่นี่ก็มีนี่ butcher นี่ butcher ใกล้ๆนี่ไปรถเมล์นี่
เขาปิดแล้ว
เขาบ่ปิด
เอาเข้าไปตอนนั้นมันปิดได้มันบอกว่าจะเปลี่ยนสถานที่
เปิดซุมื้อเนาะป๋าเนาะ บ่ได้ butcher อันนานั่นเด้บ่ได้ butcher ค่ะเออนี่นี่
เราโบสถ์นะ
butcher ใกล้ๆนี่ บ่เป็น butcher ข้างอันโพสต์ออฟฟิศเก่าเด้
ป้ายรถเมล์เนี่ย
อืมเขาว่าหมูปั่นโพสต์ออฟฟิศพี่
โพสต์ออฟฟิศพุ่นมันเปลี่ยนแล้ว
อืม
หนีไปอยู่ไส
กูรู้กัน
มันเป็นอย่างละศาสตร์ที่ขู่เจ้าขึ้น
เขาว่าสถานที่มันหน่อยเนาะ มันเลยเปลี่ยนนะ
อาจจะเหมือนสัญญา สัญญาเซา
ทำไปที่นี่เขายังไง
ไปที่นี่ใหญ่ไปอยู่ห่างเนาะ
อืม อันนี้ตำรวจ
มันเหมือนสัญญาไงเหมือนสัญญา
ต้องใส่เบิดสัญญาเขาบ่ต่อ
สถานีตำรวจก็ยังไงเนาะ
บางทีอาจจะต่อแต่ว่าพวกเจ้าของร่อนร่อนแล่นหลอดก็อาจจะบ่อยากให้ต่อก็อยากให้บริษัทอื่นต่อเพื่อจะอัพเงินเขาขึ้นมาอีกไง
แน่นอน
สามารถถึงค่าเช่าได้จริงๆนะ อืม ไปแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้องทักไม่จะถ่ายอีกคลิปนึง อืม คลิปนี้ไปก่อน
สำหรับ
ถ้าคนรอมากกว่า <laughs> ทำน้องใต้หลาเบายากก่อน
พ้อกันพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า